มันดีเหี้ยสีตีกู
อะไร นูกูนุ่งทาอะไรมาเนี่ย
หาที่ไหน
ของแท้อะ
ของแท้
อันนี้วิกนี่ใส่ทุกวันป่ะพี่
วิกอีกแล้วอ่ะนี่อยากโดนเลย
นี่วิกผม
อยากโดน
ผมมึงเหลือแค่69เส้นถ้าไม่งั้นดึงแม่งให้ดู
เบื้องหลังการถ่ายทำเพลง
นี่ไม่ใช่เพลงมันทะเลาะกันไม่ต้องมาบอกกับเพลง
<laughs>
ตีหัวกัน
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 รอโอกาสนี้มานาน
เอาเลย
อ๋อนี่คุณนัทค่ะ
ไม่พอพี่แป๊บ
บ้านใหม่มิวสิก
ขนาดนั้นเหรอ
มันไม่กังวานพอใช่ไหมคะ
มันไม่
เป็นการถ่ายทำ
เนี่ยก็บอกว่าพรุ่งนี้พี่บอกว่าเอาวันนี้เป็นไง
พี่หน่อยเชิญยิ้มนะคะแล้วก็คุณโจอี้กาน่า
คุณมีซาร่าไหม
พาราไม่พารา
ซาร่า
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 พี่นักมัน
ทาเลนอนก็ได้
แน่ทารินอน
ทาเลนอนก็ได้
หาอย่างเงี้ยแหละ
มันไม่ใช่เรื่องหาคุณไม่หาได้ไงคุณนั่งคนเดียวอ่ะ
เพลงเขาบอกเพลงนี้อะไรมีตี
ผมย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะ
อ้าวหนึ่งในครั้งเขาเรียกว่าเพลงแรกในประเทศไทย
ที่มีตีหัวกันเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วแต่
เหนื่อยใจไหมล่ะ
อยากดังต้องอดทนหน่อย
ไม่ดังแบบนี้ไม่เอา
ไม่เอา
ดังเสร็จแล้วก็เอาตังไปรักษาเนี่ยนะ แหมดิใช่ผมดิเขาจะบอกว่ามันจะพาสมองออกมันมีเนื้องอกอยู่ฝั่งนี้ที่ตีสุดท้ายมันจะเป็นแบบนั้น เชื่อผมดิ
หนูว่าน่าจะเลือกข้างนะ
ย้ายจากซ้ายเป็นขวาดีกว่า
ย้ายดีกว่า
ใช่ย้ายดีกว่า เมื่อกี้พี่สองรอบเนี่ยผมพูดภาษาอังกฤษสองคำเลย
Thank you
Yes and no
เล่น
ใช่แล้วไม่เอา
ลนเล่นผิด
ไม่เอาเลย
อันนี้บอก no
no นี่ก็แบบ yes and no เลยเพราะงงหมดอ่ะ โอ้คนนี้ก็ขยันแล้วเกินจะได้เพิ่มเสียงอีกอ่ะ
จริงจริงจัง
เพื่อความกังวาน
เหรอ
ไม่พอมันแบบใหม่ตัวเดียวมัน
ยังไม่พออีกอ่ะ
ไม่ได้พี่ต้องจัดเต็ม
ตายแล้ว น้ำตาไหลแล้วผมอ่ะ
จะได้ผ่านทีเดียวใช่ไหม
ดีใจ
เอาให้ดีเศร้า
ร้องไห้
จะหนีแล้วนี่ไม่ทันละ
พี่หน่อยหัวขาวจังเลย
เป็นแมง
มุกอะไร
เอาหัวขาวเป็นอะไรเป็นแมง
อ๋อเป็นแมง
ฟันหลอก็เป็นอะไรต่อต่อย
โอ้โห
ทำไง
มุกอะไร
ตีจนสมองไปหมดละ
ต่อยนานยัง
ฟันห
เพิ่งต่อย
สรุปต่อหรือพึ่ง
เอ๊ะก็บอกหัวขาวนี่โดนต่อต่อย
เวลาเขาบังมาให้เดินถ่ายได้นะ ออกมาทางนี้ได้
ต่อยนานยัง
เอ๊ะก็บอกว่าพึ่งต่อย
<chuckles>
เพราะว่ามันใบมันเก็บไม่หมดไงพี่ทั้งสองใบ อ้วกอ้วกอ้วก
โอ้ มันก็แรงเหมือนกันเนี่ย
มันจะแต่ที่ตีมันจะน้อยนะที่ตีมันจะน้อย
ชื่อเพลงอะไรนะคะคุณนัท
นั่นแหละพี่ขนมทงถวยครับ
เออหนักนู่นถาดใหญ่
อ๋อ
นู่นน่ะ
ทนงธงทวย ทนงธงทวย
รออยู่ทำไมสองคนเนี่ยเตรียมพร้อม
อ๋อ หนักนะ
เอาของเอกก่อนนะของเอกเอาตรงนี้
กูบอก
เดี๋ยวนะ
มันจะได้ยินสองไมค์เลยใช่ไหม
ใช่พี่ผมต้องสองไมค์
โอเค
อันนี้ พี่หน่อย อันนี้ต้องง้างประมาณไหนประมาณนี้
เฮ้ยมันเยอะไป จับ3 นิ้วเนี่ยมันจะดังเนี่ย
อ่าโอเค
มันจะได้ไม่ทึบ
อันนี้เนาะ ง้าง
เฮ้ย
ไม่
กาเอาตาย อืม
ขอบคุณ